สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้สาวโอ๋พาพี่พาน้องมากินตำอิหยังก่อนล่ะ ผ้าขี้ริ้วจ้ะพี่น้องจ้า จะเป็นบอกยากว่า <laughs> ตำผ้าขี้ริ้วจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเพิ่นนะ สีแดงเดือดได้จ้ะพี่น้อง มาจากสโลจ้ะ วาลายยาหาง ยำ ตามสูตรนะจ๊ะพี่น้องจ้า พอกินข้าวแซ่บจ้ะพี่น้อง อย่าว่าสาวโอ๋เด้อ มื้อนี้น้อยเดียวอีหลีจ้ะ บ่หลายจ้ะพี่น้อง นิดเดียวจ้ะ พอกินข้าวแซ่บเนาะค่ะเนาะ หน่อยหนึ่งจ้ะ แสบท้องมาลำซิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดคอยาวๆ <laughs> พอกินข้าวแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำรอง มาพี่น้อง มา มา เบิ่งสีสันก่อนจ้ะ ให้เบิ่งสีสันก่อน จี๊ดจ๊าดฟาดบึ้มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำฉ่ำๆ พี่น้อง เบิ่งพุ่นนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมัน โอ้ย อย่าติ๊ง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  <laughs> มาพี่น้องมา นัวจ้ะ นัวหน่อยไปแหละ นัวได้ใจ เม็ดกระถินพร้อมจ้ะ ฟาดเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเมนูตำไม่จ้ะพี่น้องจ๋า ลิ้นพันกันหมดแล้ว <laughs> เมนูตำจ้ะพี่น้อง แซ่บคือเก่าจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ พอได้กินคำหน่อย สาวโอ๋กินคำใหญ่ <laughs> ขอโทษผู้กินคำหน่อยๆ สาวโอ๋ฟาดคำใหญ่ มาเด้อจ้ะเด้อ มักสวยมักงามอยู่พี่น้อง แต่ก็เป็นคนมากินคำใหญ่จ้ะ มันต้องแซ่บนะพี่น้องเนาะ ไม่ถึงใจ อันนี้ครึ่งกิโลนะพี่น้องเลย หลายโพดโพ ครึ่งกิโล75 บาทจ้ะพี่น้องจ้ะโลละ150ซื้อมาให้กินได้พี่น้องเด้อ แซ่บจ้ะมาตำก็แซ่บ แม่กระถิน มวมเพื่อจ้ะ สะใจครับ บีบข้างหน้าลองจ้ะ ติชมคอมเมนต์เข้ามาได้ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ว่าอยากให้สาวโอเฮ็ดแบบใดจังใดเนาะจ้ะเนาะสาวโอก็สิได้ปรับปรุงจ้ะให้มันดีขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ติชมเข้ามาได้จ้ะ พร้อมรับฟังจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวโอจะได้เฮ็ดให้มันดีขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้ะ ตำนั่นก็แซ่บ สงสัยแต่เป็กนี่นะจ๊ะแซ่บ <laughs> เป็กกินข้าวแซ่บจ้ะพี่น้อง กินเพราะเป็นยาจ้ะ อย่าว่าสาวโอขี้เหล้าเด้อ <laughs> กินเพราะกินของแซ่บจ้ะพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเอ้ยจะเป็นสะใจ หั่นตอนใหญ่ๆจ้ะหั่นตอนหน่อยก็บ่เป็นอีกจ้ะพี่น้องจ้ะ ประสานมันเกิดมันจังไดมันบ่ค่อยขี้แขวนะจ้ะพี่น้องแต่หั่นอันหั่นหน่อยๆต้องหั่นใหญ่ๆจ้ะ มันสิแซ่บ ฟาดเบิ่มฟาดเบิ่มเลยจ้ะเนี่ย นัว สวง เดี๋ยวบอกร้ายกันเนี่ย ใช่ได้ โอ้ย ลืมขอพี่น้อง มันจะชั่ว สะโอลืมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเดี๋ยวลูกสาวกินพี่น้องบ้ายลืมจังไหนบาทเนี่ย มาจ้ะ นี่ก็ยังไม่สายนะพี่น้องเนาะ <laughs> จำ ทำยังไงให้เก่าจ้ะ ครูบาวแลนนี้ไปเลยพี่น้องเอ้ยเห็นคำเขา <laughs> ผู้บ่าวตกใจเลยพี่น้องเห็นคำเขาบางอย่างนึง มันต้องแสบพี่น้องเอ้ยเห็นคำใหญ่ๆอ่ะ ฟาดบึ้มฟาดบึ้มเขาเลย สะใจ ปุ่มเข้าไม่ใหญ่เขาเลย นางเข้าไปบ้านน้ำตกพี่นางเอ้ย หนึ่งสั้นสองสั้นอยู่นะ ถ่วมเลยเนี่ย มาคำสิบอก แซ่บครับ น้ำหลอง และข้าวมันคือคาคอ <laughs> เปะบ่พี่น้องสำเนียงไทย <laughs> หัดเบาไทยพี่น้องเลย กระถินก็เลยซื้อกินพี่น้องเอ้ยหน่วยมัน10 บาทจ้ะ มันไทยแก่ ทางบ้านสาวโอบ่มี เดี๋ยวซื้อกินพี่น้องเอ้ย สุดใหญ่ๆสักคำ คำใหญ่ๆสักคำ ไปสีสวงของมัน แล้วว่าพี่น้องเห็นปะ ดูเห็นเหนียวความ บ่คำสีเบาอยู่แล้วจ้ะ เต็มปากครับ เดี๋ยวได้ปวดปวดพี่น้องเลย ครึ่งกิโล สุดยอด
กินให้เบิด
ได้เนี่ย
ท่านบกอยู่
ไม่เครื่องมัน
อิ่มแล้วบ่
ขี้หมูกเริ่มไหลแล้วพี่น้อง
ผักก็เหลือเต็มอยู่
หลายดีเลยเนี่ย กินหัวจักหัวจักเสือพี่น้องเอ้ยกินอย่างไรบาทเนี่ย
ถั่วพูได้กินจักเทื่อบ่ถั่วพู
หือ
ถั่วพูได้กินจักเทื่อบ่
เริ่มตาแตกแล้วพี่น้อง เริ่มตาแตกเลย
ผักอิหยังกัดให้มันเบิดทีละหน่วยละหน่วยเลย
น้ำรองพี่น้อง โอ้ยตอนนี้ขึ้นสวรรค์ น้ำรองแล้วก็มีแห้ง อันนี้ดีมันเป็นน้ำเปล่า แต่อีกน้ำหนึ่งจะสีคักนะพี่น้องนะ <laughs> ไปอีกแล้ว <laughs> สูสาก็เก่าเลยพี่น้องเอ้ย ฝาดน้ำเย็นลงไป เพิ่มความเผ็ดยาวเลยจ้ะบัดเนี่ย เพิ่มความเผ็ดหมอลำเสียง จ้ะพี่น้อง <laughs> เสียงลูกสาวพี่น้องเลย อะไรกันเหมือนว่า <laughs> ตาแตกน้ำตาแตกพี่น้อง เผ็ดจ้ะ สุดยอด กุหรี่เขียวคือเก่าหั่นจ้ะ สูตรเก่าเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องกินแล้วก็เอื้อมหน่อยนึง <laughs> มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินไอ้ตำไอ้สะไบนางนะจ๊ะพี่น้องจ๋ากูปะบาดเครื่องโลเลยแค่นี้จ้ะพี่น้องเอ้ย แซ่บซีซัดคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งสีสัน สุดยอดเลยจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวโอในเด้อจ้ะเด้อที่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอก็ลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ